คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับหัวใจศิลานะฮะในภาค2นะครับวันนี้จะมาทำคลิปนะครับผมพูดถึงใน EP ที่4นะครับหรือว่าตอนที่4นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในนิยายนะครับผมในเว็บเด็กดีเนี่ยคือเขาใช้ชื่อเรื่องว่าศิลา 2020 วงเล็บ The Sila นะครับเขาได้เขียนลงไว้นะครับผมโดยผู้เขียนชื่อว่าคลาวแดงนะครับตอนนี้เนี่ยมีถึงตอนที่5กันแล้วนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปถึงตอนที่4นะครับเพราะว่ากระแสคลิปของตอนที่3เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็สามารถจะทำคลิปต่อไปได้แล้วนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับผมตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้เนื้อหานะครับผมว่าตัวนางเอกของเรามินตรากับลูกเนี่ยไปไหนนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนะครับผมฟังในตอนแรกนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์นะครับผมในตอนก่อนๆนะเอาไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์แล้วกันนะส่วนใครที่อยากอ่านนิยายเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใครอยากอ่านเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้หรือว่า search ใน YouTube search ใน Google เลยนะครับผมว่าหัวใจศิลาภาค2นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นเนื้อหาจริงแท้แน่นอนแค่ไหนแล้วว่าใครมาแต่งเล่นๆเอาไว้หรือเปล่าแต่ว่าจะมาอ่านให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมในตอนที่4เขาใช้ชื่อตอนว่าหัวใจของศิลาดับสิ้นอีกครั้งนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันนะผมอาจจะไม่ได้ย้อนพูดในตอนที่แล้วนะครับว่าเนื้อหามันมาจากไหนนะเพราะว่าก็ทำคลิปไปเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วเหมือนกันนะครับผมนานแล้วเหมือนกันบางทีก็ลืมนะครับเดี๋ยวอ่านต่อเลยแล้วกันนะครับเขาก็มีเนื้อหาที่แบบว่าความเดิมตอนที่แล้วนิดหน่อยนะครับผมโอเคไปฟังกันครับหลังจากที่ยิปโซถูกจับตัวไปศิลาเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อขอให้ชาโต้ช่วยตามหาเธอแต่กลับได้พบว่าชาโต้ไม่สนใจใยดีลูกสาวของตัวเองแม้แต่น้อยทาเคชิก็เช่นกันไม่เป็นห่วงเป็นใยคู่มั่นของตัวเองแม้แต่นิดมีแต่เพียงนาตาลีเท่านั้นที่ช่วยศิลาตามหาด้วยความที่นาตาลีโตมากับยิปโซจึงทำให้มีสายใยแห่งความเป็นเพื่อนอยู่บ้างถึงทั้งคู่จะถูกเลี้ยงดูมาต่างกันก็ตามขณะที่ทั้งคู่ขับรถออกไปตามหายิปโซรถคันที่จับยิปโซไปขับสวนกับรถของศิลาทำให้ศิลารีบกลับรถและขับตามไปจนถึงจุดหมายที่รถคันนั้นมาถึงบ้านหลังใหญ่โตหลังหนึ่งใจกลางเมืองศิลาจอดรถซุ่มดูท่าทีอยู่ข้างนอกกับนาตาลีนาตาลีบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของวันศิลาได้ยินก็รู้สึกตกใจนึกถึงคำที่ยิปโซเคยเล่าให้ฟังว่าวันต้องการที่จะกำจัดเธอเพราะหวังสมบัติของพ่อของเธอผู้ชายสองคนที่จับยิปโซไปจอดรถที่หน้าบ้านและลากตัวของยิปโซเข้าไปในบ้านศิลากับนาตาลีจึงแอบเข้าไปในบ้านเพื่อหวังจะช่วยเหลือยิปโซขณะที่ศิลากำลังแอบดูว่าพวกมันจะพาตัวยิปโซไปที่ไหนทาเคชิก็เดินออกมาและพูดจาด้วยคำรุนแรงกับยิปโซ จนกระทั่งลงไม้ลงมือตบหน้าของยิปโซและพาตัวยิปโซเข้าไปในห้อง2ต่อ2ศิลาเห็นท่าทีไม่ดีด้วยความที่เป็นห่วงยิปโซตัดสินใจออกจากที่ซ่อนตัวแต่นาตาลีดึงเอาไว้เพราะรู้ว่าศิลาร่างกายยังไม่พร้อมที่จะสู้กับลูกน้องของทาเคชินาตาลีจึงออกไปจัดการกับลูกน้องของทาเคชิด้วยตัวเองและให้ศิลาไปช่วยยิปโซศิลาพังประตูเข้าไปเห็นทาเคชิกำลังจะข่มเหงยิปโซจึงเข้าไปถีบทาเคชิล้มลงจากเตียงและศิลาก็ดึงยิปโซขึ้นมาทาเคชิเพิ่มความโกรธขึ้นเป็นทวีคูณชักดาบซามูไรออกมาหวังจะฆ่าให้ตายเสียทั้งคู่ศิลามองไปทางด้านซ้ายของห้องเห็นดาบซามูไรตั้งโชว์ไว้บนหลังตู้จึงหยิบมาสู้กับทาเคชินาตาลีจัดการกับลูกน้องของทาเคชิจนราบและมาพาตัวยิปโซออกไปศิลาต่อสู้กับทาเคชิด้วยฝีมือดาบซึ่งก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าทาเคชิเลยจะเสียเปรียบแค่พละกำลังของศิลาเพราะว่ายังกลับมาไม่เหมือนเดิมแต่สุดท้ายศิลาก็เอาชนะทาเคชิจนได้พร้อมกับปิดชีพทาเคชิก่อนที่ทาเคชิจะหมดลมหายใจทาเคชิบอกกับเขาว่าเขาเป็นแค่หมากตัวหนึ่งของชาโต้และวันเท่านั้นชาโต้ต้องการขยายกิจการของตัวเองในเมืองไทยโดยเริ่มจากกิจการของศิลาที่แย่งชิงไปส่วนวันต้องการจะกำจัดยิปโซเพื่อหวังสมบัติทั้งหมดของชาโต้และเพื่อจะได้แก้แค้นศิลาวันเป็นคนสั่งให้ทาเคชิจัดการกับยิปโซเพราะรู้ว่าศิลามีใจต่อยิปโซแล้วและทาเคชิก็สิ้นลมไปศิลาต้องการที่จะสะสางเรื่องราวความแค้นของเขาให้จบสิ้นและต้องการที่จะได้กิจการของตัวเองคืนแต่อยู่ดีๆศิลาก็ล้มลงและมีเลือดออกที่จมูกนาตาลีกับยิปโซพาศิลาไปส่งที่โรงพยาบาลเตียงของศิลาถูกเข็นเข้าไปในห้องพยาบาลและมีพยาบาลอีกชุดหนึ่งพายิปโซไปทำแผลนาตาลีรออยู่หน้าห้องของศิลาสักพักประตูก็เปิดออกนาตาลีถามหมอว่าอาการของศิลาเป็นอย่างไรบ้าง
อาจยังไม่พร้อมที่จะมีเธอไม่ถึงวันที่จะรักกันรู้ไว้ว่าในสักวันฉันจะทำให้ดีกว่านี้ อีกไม่นานฉันจะกลับมาอยู่
หมอตอบว่าศิลากินยาพิษเข้าไปมีพิษรุนแรงซึ่งจะทำลายอวัยวะภายในอย่างช้าๆจนตายและตอนนี้หัวใจของศิลาก็หยุดเต้นหมอเตรียมเครื่องปั๊มหัวใจให้ศิลาศิลาเข้าใจผิดมาตลอดว่าตัวเองกินยากล่อมประสาทเข้าไปแต่แท้จริงแล้วมันคือยาพิษที่ส่งผลให้ร่างกายของศิลาทรุดลงเรื่อยๆในขณะที่ศิลาหยุดหายใจ วิญญาณของศิลาหลุดไปในดินแดนที่เขามักจะพบเจอคนรักในความฝัน และเป็นอีกครั้งที่ศิลาได้พบกับเธอ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ศิลาอาจจะได้อยู่กับเธอตลอดไป แบบที่เธอเรียกร้องขอให้ศิลาไปอยู่ด้วยทุกครั้งที่ศิลาฝันถึง เธอถามศิลาว่าอยากมาอยู่ด้วยกันไหม ศิลาบอกว่าเขาอยากมาอยู่กับเธอ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงแต่ตอนนี้มีสิ่งที่เขาต้องจัดการ และมีคนที่ศิลาต้องช่วยเหลือและปกป้อง เธอยิ้มและพูดว่าสะสางความแค้นอีกแล้วสินะพี่ต่อ ศิลาสัญญาว่าเขาจะมาอยู่กับเธอเมื่อเวลานั้นมาถึง เธอบอกกับศิลาก่อนที่ร่างของเธอจะเลือนหายไปว่ายังไงก็ตามหาลูกของเราให้เจอนะ และดูแลเขาให้ดีที่สุด ศิลาได้ยินแบบนั้นถึงกลับตกใจ ด้วยความสงสัยว่าเธอหมายความว่าอย่างไร เพราะศิลาเข้าใจมาตลอดว่าเขาเสียลูกไปในวันที่คลอดพร้อมกับเธอ แต่ศิลายังไม่ทันได้ถามอะไร เธอก็หายไปพร้อมกับวิญญาณของตัวเองที่ถูกดึงกลับไปคืนสู่ร่าง แบบวิญญาณที่ถูกกระชากด้วยเครื่องปั๊มหัวใจ ให้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งและฟื้นคืนอีกครั้งนะครับผม โอเค อันนี้เป็นเนื้อหาในตอนที่4นะครับ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่เข้มข้นมากเลยนะครับศิลานะครับผมก็ไปตามตัวยิปโซนะครับที่ถูกจับตัวไปนะครับจนได้ไปถึงบ้านของวันนะครับ ปรากฏว่าคนที่จับยิปโซไปนะครับนั่นก็คือทาเคชิคู่มั่นของเธอนั่นเองนะครับศิลาเนี่ยก็บุกนะครับผมเข้าไปช่วยยิปโซออกมาได้ แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังร่างกายไม่แข็งแรงนะครับผมหลังจากต่อสู้กับทาเคชิจนสำเร็จเนี่ยเขาก็ล้มลงนะครับแล้วก็มีเลือดออกที่จมูกนะครับพอส่งถึงโรงพยาบาลเนี่ยหมอก็ตรวจจนเจอว่าศิลาเนี่ยดื่มยาพิษเข้าไปนะครับแล้วมันพิษที่ร้ายแรงทำลายอวัยวะภายในนะครับและศิลาเนี่ยก็หมดลมหายใจไปนะครับขณะที่เขาเนี่ยตายไปเนี่ยเขาก็ไปพบกับคนรักของเขานะครับหรือมินตานั่นเองนะฮะเขาไปพบกับมินตรานะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันมินตราก็ชวนศิลาเนี่ยมาอยู่ด้วยเหมือนเดิมนะครับศิลาบอกว่าเขาเนี่ยต้องสะสางความแค้นนะครับผมแล้วก็ต้องมีคนที่เขาต้องปกป้องนะครับมินตราเนี่ยก็พูดกับศิลาเหมือนเดิมสะสางความแค้นอีกแล้วสินะพี่ต่อแล้วเขาก็บอกว่าที่เขาจะไปนะครับยังไงก็ตามหาลูกเราให้เจอนะศิลาเนี่ยก็งงนะครับผมว่าเอาลูกเนี่ยตายไปพร้อมกับมินตราตั้งแต่ตอนนี้คลอดแล้วไม่ใช่หรอนะครับและศิลาเนี่ยก็ฟื้นคืนชีพจากการถูกเครื่องปั๊มหัวใจนะครับวิญญาณเขาเนี่ยก็กลับเข้าสู่ร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จบในตอนที่4นะตอนที่5มีให้อ่านกันแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะฮะถ้าคลิปนี้เนี่ยกระแสดีตอนที่5เดี๋ยวผมมาทำคลิปอ่านให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเนื้อหาตรงไหนนะครับผมที่มันผิดพลาดประการใดหรือใครที่ไม่ชอบใจนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันนะครับผมเครดิตจากเว็บเด็กดีนะครับผมหัวใจศิลาภาค2หัวใจศิลา2020นะครับผมตอนที่เดอะศิลานั่นเองนะฮะ โอเคครับไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ EP นะเพราะว่า เนื้อหามันก็เริ่มเข้มข้นกันแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่รู้สึกว่าเป็นตอนที่ยาวหน่อยนะครับลองเปิดดูตอนที่5แล้วตอนที่5เนี่ยตอนจะสั้นกว่านี้หน่อยนะฮะ จะมีแบบว่าสั้นๆ6ตอนเหมือนอรุณา 2020 หรือเปล่าอรุณา 2019 หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีกี่ EP แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเขาได้พูดถึงลูกของศิลานะครับผมที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ให้ศิลาเนี่ยตามหานะครับต้องมาดูกันว่าใน EP หน้าเนี่ยเขาจะพูดถึงลูกของศิลาหรือเปล่านะครับโอเคครับก็เนื้อหาไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก